นิทาน Looksom ขอเสนอเรื่อง คนต้องโทษได้เมียเศรษฐี ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ซึ่งย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น ชายผู้นี้เป็นคนไม่ดี เคยทำผิดคิดชั่ว ทำบาปต่อผู้คนไว้มาก เขามีชื่อว่านายโจ้ ตัวนายโจ้นั้นเป็นชายตัวคนเดียว จึงไม่มีใครที่จะคอยตักเตือนและบอกกล่าวว่าสิ่งไหนผิดชอบชั่วดี เขาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง วันหนึ่ง เกิดทำผิดพลาดครั้งใหญ่ จนทำให้ตนนั้นต้องเข้าห้องขังเป็น10 ปี ถูกผู้คนตราหน้าว่าเป็นคนต้องโทษ คิดคดทรยศ และทำผิดหลายต่อหลายอย่าง จนมีแต่ผู้คนตราหน้าเขา เวลาต่อมา ตัวนายโจ้ก็ได้ออกมาจากห้องขัง ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี และเขาปฏิบัติดีในขณะที่อยู่ในนั้น โดยมีผู้คุมขังจะคอยสอนบอกและตักเตือน รวมถึงวิธีการใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อให้อยู่ข้างนอกกับสังคมทั่วไปได้ เมื่อนายโจ้อยู่ในห้องขัง จนเขารู้สึกที่นั่นไม่มีความเป็นอิสระ และอึดอัด เจอผู้คนสารพัดทำผิดหลากหลายอย่างมารวมตัวกัน ทั้งทำร้ายคนจนถึงแก่ชีวิต และทำจากเบาไปหาหนัก จนทำให้เขาได้รู้ว่าช่วงเวลาที่อยู่ในนั้น นายโจ้ได้ทบทวนหลายสิ่งอย่าง จนทำให้ตนรู้สึกนึกคิด และรู้จักผิดชอบชั่วดีมากขึ้น ต่อมาเขาก็ได้ปล่อยตัว นายโจ้เองใจหนึ่งก็อยากออก อีกใจหนึ่งก็อยากอยู่ด้านใน เพราะเขาคิดว่าตนเองนั้นหากออกมาแล้วไม่มีที่จะไป และไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน บังเอิญว่าระหว่างที่เขาออกมาจากห้องขังนั้น นายโจ้ไม่รู้จะไปที่ไหน จึงนั่งใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง จนตนเองนั้นเผลอหลับไป จู่ๆก็มีเกวียน เป็นของเศรษฐีผู้หนึ่ง ได้มีบ่าวไพร่มาด้วย 2-3 คน เมื่อเขาเห็นนายโจ้นั่งหลับอยู่ใต้ต้นไม้ เศรษฐีผู้นี้นางเป็นหญิงมีชื่อว่าจันทอง จันทองนั้นเป็นหญิงที่ร่ำรวยมาก และเมื่อเธอเห็นนายโจ้นั่งหลับพิงต้นไม้ เธอจึงให้คนขับเกวียนจอด แม่จันทองจึงสั่งให้บ่าวไพร่เดินไปดูว่าเขาเป็นอะไรหรือไม่ จวงจ้า ลงไปดูทีนะจ๊ะ ว่าชายคนนั้นเป็นอะไรหรือไม่ แล้วถามไถ่เขาให้ดีนะจ๊ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรให้เราช่วยหรือไม่ ไป รีบไปที ข้าก็รีบ เจ้าค่ะ คุณจันทอง ทันใดนั้น บ่าวที่ชื่อว่านางจวง ก็รีบลงไปจากเกวียน ไปถามไถ่ชายคนดังกล่าว ว่าเขาเป็นอะไรหรือไม่ นางจวงเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อไปหาชายคนที่นั่งหลับอยู่ใต้ต้นไม้ นั่นก็คือนายโจ้ที่เพิ่งออกจากห้องขัง เอ็งตื่นสิเว้ย ได้ยินข้าเรียกไหม ตื่นตื่นได้แล้ว มานั่งหลับอยู่อะไรตรงนี้ ทันใดนั้น เมื่อนางจันทองเห็นว่านางจวงผู้เป็นบ่าวเดินมาพูดคุยถามไถ่นานผิดปกติ เธอจึงรีบลงจากเกวียนเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น จวง เอ็งก็พูดดีๆกับเขาสิ ดูท่าเขาน่าจะเดือดร้อนมานะ งั้นเดี๋ยวข้าถามเองแล้วกันนะ เจ้าค่ะ คุณจันทอง เจ้าเป็นใครมาจากที่ใดกันเล่า ขอรับคุณผู้หญิง ตัวข้าไม่มีใครอยากเข้าใกล้ดอก ตัวข้านั้นเป็นเพียงชายต้องโทษที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมา จึงหามีใครไม่ที่จะให้โอกาสคนอย่างข้า เอาละ เจ้ามีนามว่าอะไร กระผมมีนามว่านายโจ้ขอรับ คุณท่านมีนามว่าอะไรหรือขอรับ ข้าชื่อจอมทอง งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เจ้าไปอยู่ที่เรือนของข้า ไปอยู่กับไอ้แก่นมัน คอยช่วยไอ้แก่นดูแลคนเรือจะได้หรือไม่เล่า ขอรับ ขอรับ นายโจ้เมื่อได้รับโอกาสจากคุณจันทอง เขาก็รีบตอบรับ แล้วก็ขอบคุณคุณจันทองทันที ทันใดนั้น เขาก็ได้ขึ้นเกวียนไปกับบ่าวไพร่ จนจันทองทำธุระต่างเมืองเสร็จแล้วก็รีบเดินทางกลับเมืองตนทันที ระหว่างทาง วัวเกิดล้มป่วยกระทันหัน แล้วคราวนี้ จันทองก็ได้สั่งบ่าวให้นำวัวมาเพียงแค่ตัวเดียว จึงทำให้ไปต่อไม่ได้ แต่ในระหว่างทางซึ่งเป็นป่าทำให้ดูน่าจะมีอันตราย พวกบ่าวไพร่ก็ได้ถามไถ่คุณจันทองว่าจะเอาอย่างไรดี จะไปต่อหรือจะพักที่นี่ นายโจ้จึงเสนอขึ้นว่า คุณจันทองขอรับ อย่าเป็นกังวลใจไปเลยขอรับ กระผมจะลากเกวียนให้แก่คุณจันทองเอง ไม่ต้องเป็นกังวลใจแต่อย่างใดเลยขอรับ พี่ชายขับเกวียน พี่ช่วยจูงวัวกลับเรือนคุณจันทองแล้วกันนะขอรับ เดี๋ยวเกวียนข้าจะเป็นคนลากเอง เกวียนไม่น้อยเลยนะ และน้ำหนักก็ไม่เบาเลย เจ้าจะทำอย่างไรได้เพียงแค่คนเดียว กระผมต้องโทษมานับ10 ปี ทำงานหนักหน่วงกว่านี้ก็ทำมาแล้ว แค่นี้ไม่ระคายต่อผมดอกขอรับ ทันใดนั้น นายโจ้จึงรีบลากเกวียนด้วยตนเอง แล้วใช้อานวัวนั้นคล้องที่คอตน แล้วก็รีบลากเกวียนไป อาจจะไม่แรงเท่าวัวตัวใหญ่ แต่เขาก็ทำสุดฝีมือ เพราะนายโจ้นั้นอยากจะตอบแทนที่นางจันทองให้โอกาสตน จึงยอมทำทุกอย่างโดยที่ไม่กลัวเหนื่อยเลย ระหว่างทางนั้นก็ได้มีทั้งน้ำและพันไม้ป่า กิ่งก้านที่มีหนามบาดเนื้อตัวนายโจ้ แต่เขาก็ยังลากเกวียนต่อไป ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะไปบ้านคุณจันทองให้ถึงโดยเร็วที่สุด และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปครึ่งวัน ใกล้จะถึงบ้านคุณจันทอง โดยนายโจ้มีสีหน้าที่อิดโรย เหงื่อแตกซิก คุณจันทองเห็น จึงให้บ่าวรีบไปที่บ้านก่อน เพื่อไปบอกให้บ่าวไพร่ที่เป็นชาย รีบมาช่วยนายโจ้ และแล้วไม่นาน กลุ่มชายที่เป็นบ่าวในเรือนของคุณจันทอง ก็รีบมาช่วยนายโจ้ พร้อมทั้งนำตัวนายโจ้ขึ้นเกวียนด้วย ตัวนายโจ้ก็ฟุบหลับลงไปจากการเหนื่อยเพลีย เมื่อคุณจันทองเห็นอย่างนั้น จึงให้บ่าวเป็นชายไปจัดเตรียมที่หลับที่นอนให้นายโจ้ และพาเข้าเรือนได้พักผ่อนตามอัธยาศัย ต่อมาไม่นานก่อนจะค่ำ นายโจ้จึงเดินออกมา คุณจันทองจึงให้บรรดาบ่าวไพร่ในครัวจัดเตรียมอาหารเผื่อให้นายโจ้ได้กิน เพื่อเป็นการตอบแทนนายโจ้ที่ช่วยเธอในครั้งนี้ หากไม่ได้นายโจ้แล้ว ตนอาจจะมีอันตราย หรืออาจจะนอนป่าก็ได้ และแล้วต่อมาไม่นาน ตัวนายโจ้ซึ่งเป็นคนขยันขันแข็ง เพราะได้รับการฝึกฝนจากการที่ตนอยู่ห้องขังมานับ10 ปี ทุกวันเวลาตี 3นายโจ้ก็จะตื่นมาตักน้ำใส่ตุ่มให้เต็มทุกตุ่มทั้งเรือนของคุณจันทอง ในขณะที่นายโจ้ตักน้ำใส่ตุ่มจนเต็มทุกตุ่มแล้วนั้น เขายังไม่มีสีหน้าท่าทางดูจะเหนื่อยเลย เพราะเคยทำงานที่หนักหน่วงมากกว่านี้แล้ว พอหาบน้ำเสร็จ เขาก็ไปอาบน้ำให้วัวควาย รวมถึงช่วยพวกบ่าวที่อยู่ในครัวทำอาหาร พวกบ่าวไพร่ที่เป็นหญิงต่างตกใจอย่างมาก ที่นายโจ้เป็นชาย แถมยังปรุงอาหารได้อร็ดอร่อย และรสชาติเป็นเลิศกว่าแม่ครัวคนปัจจุบัน เมื่อคนครัวที่ดูแลคนเก่าก่อนเห็นนายโจ้ทำอาหารเก่ง จึงพยายามให้นายโจ้มาช่วยปรุงสำรับให้คุณจันทองในทุกๆวัน เพราะตั้งแต่นายโจ้มาอยู่และปรุงอาหารทำให้คุณจันทองเจริญอาหารได้มาก อาจจะติดใจในรสมือของนายโจ้เข้าแล้วก็เป็นได้ บ่าวคนครัวก็มีน้ำใจต่อนายโจ้ ไม่รังเกียจตัวเขาเลยแม้แต่น้อย แถมยังชื่นชมที่เขานั้นทำงานไม่เกี่ยง และยังทำทุกอย่างที่อยู่ในเรือนนี้ โดยไม่ต้องให้ใครคอยบอกหรือเรียกหาให้ช่วย ตัวเขานั้นเป็นคนไม่นิ่งเฉย หยิบจับช่วยอะไรทุกอย่างเท่าที่ตนจะช่วยได้ แม้กระทั่งขัดถูเรือน นายโจ้ก็ทำไม่เคยหยุดหย่อน แต่ก็มีบ้างที่บ่าวบางคนนั้นอิจฉาตาร้อน เพราะบางคนก็มีรักและก็มีไม่ชอบหน้า คนที่รักก็ชื่นชมในตัวนายโจ้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง คุณจันทองนั้นเกิดทำสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นที่เธอใส่ไว้เป็นประจำหล่นหาย จึงได้เรียกบ่าวไพร่ทุกคนมาถามไถ่ว่ามีใครเห็นหรือไม่ และแล้วเมื่อทุกคนมารวมตัวกันที่เรือนใหญ่ของคุณจันทอง เธอก็ได้เอ่ยขึ้นว่า เอาล่ะ ทุกคน ข้ามีเรื่องอยากจะถามไถ่ทุกคน ในเรือนนี้เห็นสร้อยคอทองคำของข้าหรือไม่ ข้าอาจจะทำหล่นหายในละแวกใกล้ๆ หากใครพบเจอ ช่วยเก็บมาให้ข้าทีนะ ทันใดนั้น พวกบ่าวไพร่ก็แยกย้ายกันออกตามหาสร้อยคอทองคำ และก็ได้มีบ่าวนิสัยไม่ดี รังเกียจนายโจ้และไม่ชอบหน้า ไปพบสร้อยคอทองคำของคุณจันทอง จึงรีบออกอุบายเพื่อจะกลั่นแกล้งนายโจ้ให้ถูกขับไล่ออกจากเรือนคุณจันทอง ทันใดนั้น บ่าวไพร่คนดังกล่าวก็ได้แกล้งเข้าไปที่หอนอนของนายโจ้ แล้วก็นำสร้อยคอทองคำของคุณจันทองนั้น ที่ตนเก็บได้ที่ท่าน้ำ รีบนำไปไว้ใต้หมอนที่นายโจ้นอนทุกคืน แล้วต่อมาก็ทำเป็นรีบมาบอกคุณจันทองบนเรือนใหญ่ว่า ไม่มีใครเห็นดอกเจ้าค่ะ คุณจันทองเจ้าขา ว่าแต่คุณจันทองเห็นด้วยหรือไม่เจ้าคะ ที่ควรจะให้รื้อค้นหอนอนพวกบ่าวไพร่ทุกคน เพราะตอนนี้มีคนไม่น่าไว้ใจมาอยู่ที่เรือนของเราอีกคน แถมยังเป็นคนเคยต้องโทษอีกด้วยเจ้าค่ะ เอาล่ะ งั้นก็ตามใจเจ้าแล้วกันนะ ได้เรื่องยังไงก็รีบมาบอกข้าที และแล้วก็เข้าทางบ่าวคนไม่ดีที่ไม่ชอบหน้านายโจ้ ตั้งใจจะยัดเยียดความผิดให้กับนายโจ้ และให้เขาขับไล่ออกจากเรือน หรือไม่ก็ให้คุณจันทองนั้น ให้ทางการมาจับตัวนายโจ้ไปเข้าห้องขังอีกครั้ง ทุกคนจึงรื้อค้นหอนอนของบ่าวไพร่ และแล้วที่สุดท้ายที่ทุกคนมารื้อนั่นก็คือ เป็นที่นอนของนายโจ้ ที่เขานอนทุกคืน บ่าวไพร่ 4-5 คน ช่วยกันรื้อค้น จนหญิงไม่ดี แกล้งนายโจ้นั้น ตนทำเป็นไปรื้อค้นที่ใต้หมอนที่นายโจ้นอนทุกค่ำคืน แล้วก็ได้ทำเป็นหยิบสร้อยคอทองคำของคุณจันทองออกมา แล้วก็พูดขึ้นว่า นี่ไง ไอ้ชายคนต้องโทษคนนี้ ข้าว่าแล้วมันต้องเป็นคนไม่ดี คนมันเคยทำผิด ถูกต้องโทษมาก่อน เข้าห้องขังเป็น10 ปี มันจะกลับตัวกลับใจได้อย่างไร ว่าแล้วเราก็ไปบอกคุณจันทองเถอะ แล้วให้คุณจันทองแจ้งทางการให้มาจับตัวมันไปจะดีกว่า อยู่ไปก็รกบ้านคุณจันทองเสียเปล่า ทันใดนั้น นายโจ้ก็พยายามปฏิเสธ และก็อธิบายให้ผู้คนเข้าใจ แต่บ่าวไพร่ที่ไร้การศึกษาไร้สติยั้งคิด ได้ตัดสินนายโจ้ให้เป็นคนผิดไปแล้ว แล้วก็ยังมารุมด่าว่านายโจ้ จับตัวให้เขานั้นไปหาคุณจันทอง แต่หารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้ว ตัวนายโจ้นั้นไม่ได้ทำผิดแต่อย่างใด ถูกบ่าวคนที่ไม่ดีนั้นกลั่นแกล้ง เมื่อคุณจันทองได้ไถ่ถามหาความจริง เพราะเธอนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา และผู้เป็นพ่อของคุณจันทอง ในสมัยก่อน ยังเป็นคนไต่สวนหาความผิดจากคนได้รับโทษอีกต่างหาก เธอจึงได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อก่อนที่ท่านจะตายจาก จนทำให้คุณจันทองนั้นไม่สะดุ้งเลยแม้แต่น้อย และยังถามหาความจริงจากนายโจ้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร รวมถึงถามว่าใครอยู่ในเหตุการณ์ระหว่างที่รื้อค้น ทุกคนได้รื้อค้นตรงไหนกันบ้าง และใครที่เป็นคนหาเจอคนแรก คุณจันทองเธอเป็นคนเฉลียวฉลาดและรู้ทันคน จึงให้บ่าวลองกลับไปทำเช่นเดิม แล้วย้อนกลับไปว่าใครเป็นคนชักนำเพื่อให้คนไปรื้อค้น ที่พยายามจะใส่ความนายโจ้ เธอไต่สวนทุกคนที่เป็นบ่าวในเรือน รวมถึงนายโจ้ด้วย ทันใดนั้นนายโจ้เองก็ปฏิเสธว่าตนไม่คิดกระทำผิดอีกแล้ว เพราะเคยได้รับต้องโทษมาแล้ว จนทำให้ถูกตราหน้าว่าเป็นคนต้องโทษเช่นนี้ แต่คุณจันทองก็ใช้เวลาไต่สวน3 วัน เพื่ออยากรู้ว่าใครผู้ใดเป็นคนทำความผิดกันแน่ และแล้วก็ได้มีบ่าวคนครัว บังเอิญวันนั้นเขาพบเห็นบ่าวไพร่คนไม่ดีที่ไม่ชอบหน้านายโจ้ เห็นก้มๆเงยๆแถวๆท่าน้ำ แล้วรีบวิ่งเข้าไปที่หอนอนนายโจ้ครู่หนึ่ง แล้วก็รีบออกมาขึ้นไปบนเรือนใหญ่เพื่อไปหาคุณจันทอง นายโจ้โชคดีมากที่ได้บ่าวคนครัวเป็นมิตรต่อตน ซึ่งทำให้คุณจันทองนั้นก็ได้สืบสาวราวเรื่องจนรู้แจ้งว่าแท้จริงแล้วนั้น นางจิก บ่าวที่อยู่ในเรือนทาสของตน แถมยังอยู่กับตนมาตั้งแต่ยังเล็ก เป็นคนใส่ความกลั่นแกล้งนายโจ้ ด้วยความที่คุณจันทองเป็นคนเมตตาจึงไม่เอาโทษต่อนางจิก เพียงแต่ให้นางจิกยอมรับในความผิดของตนเท่านั้นพอ แรกๆเธอก็ไม่ยอมรับ คุณจันทองก็เลยถามไถ่อีกครั้งว่า จิกจ๊ะ ข้าถามเจ้าอีกครั้งนะ เจ้ากลั่นแกล้งใส่ความนายโจ้หรือไม่ หากเจ้าทำผิดจริงและไม่ยอมรับ ข้าจะให้เจ้าออกจากเรือนข้าและอย่ากลับมาที่นี่อีก ข้าจะไม่ลงโทษเจ้าเลย นางจิกได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มรู้สึกกังวลและกลัวว่าตนจะไม่มีที่ซุกหัวนอน จึงรีบสารภาพผิดที่ตนก่อเรื่องราวไว้ เพื่อจะให้นายโจ้มีคนเกลียดและขับไล่เขาออกจากเรือนของคุณจันทอง คุณจันทองเจ้าขา จิกขออภัยคุณจันทองนะเจ้าคะ จิกผิดไปแล้ว จิกเพียงแค่หวังดีต่อคุณจันทอง กลัวนายโจ้จะมาทำไม่ดีต่อเรือนคุณจันทอง จิกเลยกลั่นแกล้งเพื่อให้ทุกคนขับไล่มันออกจากเรือน คุณจันทองอย่าขับไล่จิกออกจากเรือนเลยนะเจ้าคะ เอาละนายโจ้ เจ้าให้โอกาสแม่จิกหรือไม่ ข้าให้โอกาสเจ้าเป็นคนตัดสินใจ ให้เจ้าเลือก มิได้ขอรับคุณจันทอง กระผมเข้าใจแม่จิกดีขอรับ นางคงเป็นห่วงคุณจันทองจึงทำผิดพลาดไป กระผมไม่เอาโทษนางจิกดอกขอรับ ข้าคิดแล้ว ข้าดูคนไม่ผิดจริงๆ เอ็งเป็นคนดี ถึงเมื่อก่อน เอ็งจะเคยทำร้าย หรือถูกตราหน้าว่าเป็นชายต้องโทษ แต่เมื่อเอ็งได้รับผลกรรมแห่งการกระทำในห้องขังแล้ว และพ้นผิดออกมาได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดี ข้ายอมให้โอกาสเอ็งได้เสมอ ขอบน้ำใจเอ็งจริงๆ ข้าขอชื่นชมเอ็งนะนายโจ้ ขอรับคุณจันทอง ต่อมาบ่าวในเรือนก็ต่างเข้าใจและเห็นใจในตัวนายโจ้ และยอมรับเปิดใจจากคนที่เคยโกรธเกลียดนายโจ้ และก็ว่าเขาเป็นชายไม่ดี เป็นชายต้องโทษบ้างละ หันมารักและเข้าใจเขามากขึ้น ด้วยความที่เขาเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยกว่าคนปกติทั่วไป และทำให้นายโจ้เป็นคนซื่อสัตย์ต่อคุณจันทองเป็นอย่างมาก จนเวลาล่วงเลยมา5 ปีเต็มๆ ที่นายโจ้มาอยู่บนเรือนคุณจันทอง และเขาก็เป็นคนดี มีแต่ผู้คนรักใคร่ เศรษฐีต่างบ้านต่างเมืองก็อยากได้นายโจ้ไปอยู่ที่เรือนตนเองทำงานด้วยเช่นกัน แต่ตัวนายโจ้เองนั้นก็ไม่เคยคิดจะหนีจากคุณจันทองเลย เพราะเขาจำภาพแรกที่คุณจันทองให้โอกาสตัวนายโจ้ได้ เลยทำให้เขาตั้งใจว่าตนจะรักและซื่อสัตย์คุณจันทองและจะดูแลด้วยชีวิต ต่อมาเวลาผ่านไปเกือบ10 ปีแล้ว คุณจันทองก็ไม่มีใคร รวมถึงนายโจ้ก็เป็นคนดีขยัน เอางานเอาการ จนเวลาต่อมา ด้วยความที่คุณจันทองนั้น เป็นหญิงสาวตัวคนเดียว เมื่อใกล้ชิดสนิทสนมกับนายโจ้มากๆเข้า เพราะความที่เขาปัจจุบันนั้นเป็นคนที่ดีมากๆ จึงทำให้คุณจันทองนั้น แอบมีใจให้กับนายโจ้ โดยที่ไม่บอกให้นายโจ้รับรู้ แต่ทุกคนในเรือนต่างมองว่าคุณจันทองนั้นได้หมายปองนายโจ้เข้าแล้ว แต่ความที่คนในบ่าวเป็นกันเอง อยู่ในเรือนกับคุณจันทองมานานแสนนาน ซึ่งทำให้เขาได้พูดกับคุณจันทองว่า คุณจันทองเจ้าขา ชีวิตคนเรามันสั้นนะเจ้าคะ คุณจันทองอยากทำอะไรก็รีบทำเถิดเจ้าค่ะ ไม่ต้องสนคำคน ใครจะว่าอย่างไร เราก็ปล่อยเขาไป เราทำในสิ่งที่เรามีความสุขก็พอแล้วเจ้าค่ะ พวกเจ้าตั้งใจจะบอกอะไรกับเรา พูดมาตรงๆเถิด พวกเรารู้ว่าคุณจันทองเป็นถึงเจ้าถึงนายและร่ำรวยสมบัติมากมาย แต่คุณจันทองก็มีหัวจิตหัวใจเป็นดั่งเช่นพวกเรา จะรักจะชอบใคร ถ้าคุณจันทองถูกใจแล้วก็พวกเราก็จะรักและจงรักภักดีต่อเขาและคุณจันทองเช่นกัน ข้าโชคดีจริงๆที่มีพวกเจ้าทุกคนอยู่เคียงข้างข้า ตั้งแต่พ่อแม่ข้าเสียไป ข้ามีเพียงตัวคนเดียว โดยมีพวกเจ้าทุกคนคอยดูแลข้าไม่เคยห่าง เราเหมือนพี่น้องกันไปแล้วนะ ขอบใจพวกเจ้าทุกคนมากที่เข้าใจข้า และแล้วเวลาต่อมาผ่านไปเกือบ1 ปีเต็มๆ นายโจ้ก็ยังมีนิสัยเช่นเดิม เป็นคนดีขยันขันแข็ง และเคยได้รับบทเรียนจากการที่โดนต้องโทษมาแล้ว จึงทำให้เขาคิดว่าชีวิตนี้ไม่คิดจะหวนกลับไปทำผิดคิดชั่วอีกต่อไป และคุณจันทองก็ได้ให้โอกาสรวมถึงโอกาสตัวเอง ได้สารภาพรักต่อนายโจ้ก่อนอีกด้วย เพราะเธอรู้ตัวดีว่านายโจ้จะจงรักภักดีต่อตนอย่างมาก และนายโจ้คงไม่กล้าที่จะเอ่ยปากบอกรักชอบคอเจ้าของเรือนอย่างแน่นอน เพียงแต่เขาทำตามหน้าที่ที่จงรักภักดีเท่านั้น นี่นายโจ้ ถ้าข้าจะบอกว่าข้ารักและชอบคอเจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร
หาไม่ได้ขอรับคุณจันทอง กระผมไม่กล้า ตีตัวเสมอคุณจันทองเป็นอันขาดดอกขอรับ
ข้าตั้งใจแล้วนับแต่นี้ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ กับคนที่ข้าตั้งใจจะฝากชีวิตด้วย นั่นก็คือเจ้า ข้ามั่นใจว่าตัวเจ้าจะดูแลข้าและจะรักข้าไปตลอดชีวิต เจ้าจะไม่มีวันทำให้ข้าเสียใจเป็นอันขาด ข้าเชื่อเช่นนั้น นายโจ้เมื่อได้ยินอย่างนั้นคุณจันทองพูด เขาถึงกับเข่าทรุด ด้วยความที่ดีใจที่คุณจันทองให้โอกาสและมีใจให้ต่อตนเอง เพราะแท้จริงแล้ว ตัวนายโจ้ก็ตกหลุมรักคุณจันทองตั้งแต่แรกเห็นเช่นกัน ด้วยจิตใจที่ดีและเมตตาของคุณจันทองทำให้นายโจ้อยากจะดูแลและปกป้องคุณจันทอง และในที่สุดทั้งสองก็ได้ตกลงปลงใจออกเรือนอยู่กินกันเป็นผัวเมีย ชายที่ถูกคนตราหน้าว่าเป็นชายต้องโทษ จากผู้คนมากมายได้เป็นสามีของเศรษฐีและเป็นหญิงที่มีเมตตา และแล้วในที่สุดทั้งสองก็ได้ครองคู่กัน ต่อมาก็มีลูกหลานเต็มบ้าน และตั้งแต่นั้นมา คุณจันทองกับนายโจ้รวมถึงลูกๆก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และนายโจ้ก็ดูแลคุณจันทองรวมถึงบ่าวในเรือนเป็นอย่างดีเสมอมา ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่เป็นเพียงนิทานเรื่องเล่าที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทาน Looksom ได้มีแรงใจทำเรื่องเล่านิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ